เนาะแต่ละวันนี่ Visit go เลย Visit เยี่ยม go ไป เลย จังหวัดเลย เยี่ยมไปเลย ว่างแหละหนูว่านะ หุนหวยอีหลีเดมันเยี่ยมไปเลยนี่ ฟังเด Wonderful Excellent Terrific ที่อังกฤษที่ใช้บ่อยเลยนี่ brilliant อย่างนี้ก็ได้เด้แต่ visit go เลยนี่บ่ได้เด้เขางงเด้เพิ่นลูกผู้ใดวะนี่ฮึรู้เลยเดี๋ยวมาอีก go far far feet ไปไกลๆ ทรีนจังสี่มันบอกไปไกลๆจังสี่ go away ก็ได้หรือ leave me alone คือทิ้งฉันให้ฉันอยู่คนเดียวปล่อยฉันไว้เหอะไม่ต้องมายุ่งกับฉัน go far far นี่ เครียดแล้วเด้ go far far feet เครียดกว่าอีกสู่ไปไกลๆเท้าจังสิ อีกอันนึงนี่มูเคยแกล้งเลย เดี๋ยวรอดูนะ จะไปได้กี่น้ำ How many water you can go หนูแปลอันนี้ประมาณ สิบ นาที มันเลยเฉลยว่า How many water you can go จะไปได้สักกี่น้ำ Let's see how far you can go. Let's see how far you can go. มาดูกันว่าคุณจะไปได้ไกลสักแค่ไหน คือมันเป็นคำเปรียบเทียบซึ่งมันบ่ตรงตัวเข้าใจบ่คุณสิมา how many water จังสิมันขอบ่ได้น่ะ อยากเว้าจังใดพิมพ์ภาษาไทยมามาบ่ต้องมานั่งแปลแล้วหนูปวดหัวแม่